เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่เคลียดอน
Life has been tough on Artemis lately. First, her beloved Carnean hind, a majestic stag, was wounded by Hercules, who was trying to capture the animal. Then, the people in and around the region of Caledon refused to worship her properly. The depressed Artemis turned to her menagerie of animals for solace, and when she saw her mighty boar snorting and snarling in his pen, her eyes lit up, and a small smile played across her face.
ชีวิตนั้นช่างโหดร้ายกับท่านอัลติมิสเหลือเกิน ตอนแรกคนรักของเธอเคเรียเอียนนั้นถูกทำร้ายโดยเฮอร์คิวลิสที่พยายามจะจับเจ้าสัตว์ตัวนั้น และหลังจากนั้นผู้คนแถวนั้นในเมืองของเคลดอนนั้นก็ปฏิเสธที่จะบูชาเธอ และอาร์เทมิสผู้รู้สึกโศกเศร้านั้นก็ได้ทำการล้างแค้นด้วยการปลุกเสกสัตว์ตัวนั้น และเมื่อเธอเห็นพลังของมันแล้ว ก็ปล่อยให้มันออกจากข้อของมัน และหลังจากนั้นตาของมันก็เปิดโผงและบุกเข้าไปที่เมืองทำให้เธอได้ยิ้มแย้มอยู่เต็มใบหน้าของเธอ เยี่ยมโหดจังเลยโอเค สิ่งที่เรามีตอนนี้คือต้องล่าสัตว์ แล้วปัญหาคือเรามีบรอนซ์และก็ทำโกดได้และเกรนไวน์ได้ โอเค เราจะให้เมืองอยู่แถวนี้ชายร่มรมชาวเมืองพรานป่าไปไวๆปลาเล็กแถวๆนี้จะได้ทำโรงเก็บภาษีได้ แต่ปัญหาคือเราไม่รู้ว่าหมูมันจะโผล่มาตอนไหนเนี่ยสิ ถ้าเกิดว่าหมูโผล่มาจุดที่สร้างหมู่บ้านแล้วคงได้รีสตาร์ทอีกรอบเลย เมาส์เพลิออนเปิดเส้นการค้าและ ต้องการประชากรเพิ่ม
Worship me, the feared Hades, and your city will glisten in the sun.
เชี่ย แต่ตอนนี้ขอเว้นไว้ก่อนเนาะ อ่ะเมืองแม่เรานี่แหละ เพลิออนขายเกราะเพิ่ม ที่บิวจากที่เอธิโอเปียโอเคแป๊บหนึ่ง อ่า ซื้อลิฟ หายูนิตอันนี้รับเฮฟกับ วูด บิวและหิมะ รีบขยายเมืองให้เร็วที่สุด จะได้ทำน้ำมันโอลิฟ Philosopher อืม ราคาเพิ่ม บ้านขยายตัวขึ้นแล้วดีใจจังเลย อีนี่น่าจะมีสวย โอเคงั้นก็จะทำให้สวยๆ แป๊บหนึ่งอ่า ปาร์กก็แล้วกัน โอเคเริ่มมีคนตกงานแล้วเตรียมทำโซนต่อไป อืม ก็เริ่มจาก Hospitality Orchid Lower Lodge หนึ่ง สอง สาม เอ้ยเดี๋ยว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 แค่สองพอ ผูกหนึ่ง แล้วก็ olive wine เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ grape wine นะ อ่ะ แย่ว่ะขายได้แค่องุ่น งั้นก็หมายความว่า น้ำมัน olive เราก็ต้องนำเข้าจากประเทศ แม่มันก็ แค่เดียว อ่าแล้วก็คลัง ไม่เอาทุกอย่างยกเว้น olive oil
Who am I, Odysseus? How much longer do I have to travel before I reach my destination? And where's Calypso?
Accept ไป one two แล้วก็ y grape wine
I have come down from Mount Olympus.
ดูสิใครรับซื้อหิน เอ๊ะคนขายหิน ก็เมืองแม่อีกอะ ห่วย อ้อซื้อหิน แค่อย่างละหน่วยพอ กาสแลออกมาเบอร์ สปี อืม เสียดายป่าชะมัด
Let's try this.
แต่ก็ต้องทำแหละ เอาละป่า แล้วก็ไอคอนิก ตรงนี้ Accept โอเค เริ่มทำวิหารได้แล้ว Hermes Refugee หัน โจะ
You can discover more about a person in an hour of play than in a year of conversation.
ไป
If only they had been invited to a Bacchic reveling, or a feast of Pan or Aphrodite. Oh, wait, that's one of the women's lines.
ต่อด่วน
My advice to you is get married. If you find a good wife, you will be happy. If not, you'll become a philosopher.
I have come down from Mount Olympus.
ครบสองตัวแล้วหยุดสักครับเจอ
I have come down from Mount Olympus.
ขอบคุณ เหลือหินสี่กับไม้สอง เย่ต่อไป Sanctuary อ่าทำรายได้ให้ได้ห้าร้อยเหรียญแล้วก็สครับเจอในเมืองแค่
You have offended me, you insufferable beast! Meet the Caledonian boar!
No หมูอาละวาดเพียงหนึ่งอย่างท้าทหารหมูชิบหายหมูบุก
Life doesn't have to be unpleasant. Worship me and find out.
ไกลไป อ่า flower garden มันมีอยู่สี่ช่อง Population Monument โยโอเค Good Upheaval แล้วเหลือแค่หินกับไวน์กำลังผลิตต้องมากกว่ากำลังขาย Employee needed โอเค I understand หมูก็ยังตามรังควานบ้านเมืองอยู่ดี แต่ก็ต้องรีบแล้วสิบพอทีละสิบด้วย และจะผลิตบลอนสักหน่อย อ่า มีแต่ทิมเบอร์มิลชามดทูดเลียวแปดอิสโตเลชสิบเอ็ดโอเค ปักเหรอ
My dearest, worship me, and I'll make your soldiers find great strength.
ใช่หรือเปล่าหมุนนะ โจะโจะ แล้วก็ gatehouse ลบจุดจุด ต้อง access ได้ ละมั้ง อ่า gatehouse โอเคขอบคุณสำหรับไม้แต่ฉันหาที่ขายไม้ไม่ได้เนี่ยสิ จัดการที่ทีซีอุส เขาไปแล้วครับ ทีซีอุสกำลังเดินทาง เขาเผชิญหน้ากับพี่หมู พี่หมูวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ ทีซีอุสงง อ้าวหมูไปอยู่ตรงโน้นเหรอ เวรกรรม มันบุกเมืองด้วยชิบหายแล้ว บังอาจเข้าเมืองแล้ว เอ้าฟันหมู ฟันหมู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 อะโจอะโจอะโจ กลายเป็นหมูหันเรียบร้อย ขอบคุณมากลับมาล่าสัตว์ได้เหมือนเดิมแล้วเย่ โจ โจ จบ
In spite of the many attacks by Artemis's boar, you have built a thriving colony that will ensure that Argos never wants for luscious grapes. The city will also provide sculpture from the centaur outposts of Mount Pelion, and the boar that was a frequent and unwelcome guest will forever bear the name of the city and henceforth be known as the Caledonian Boar.
ถึงแม้ว่าจะถูกโจมตีโดยหมูของหมูป่าของอัลเทมิสก็ตามทีท่านก็สามารถสร้างเมืองที่แน่ใจได้ว่าอาร์กอสจะไม่ ขาด ซึ่ง องุ่นอันแสนหอมหวานนั่นอีก และเมืองนี้ก็ได้ รับซื้อ รูปปั้นจาก เมือง ศูนย์กลางแคมป์ของพวกเซนทัวร์แห่งเมาท์เพลิออน และเจ้าหมู ที่อยู่ที่นี่โบ ออกมาในฐานะแขกที่ไม่ได้รับเชิญก็กลายเป็นหมูที่กลายเป็นชื่อของเมืองแห่งนี้ และถูกขนานนาม ว่าเป็นหมูไคโดเนียน